lakoi Play สวัสดีครับทุกคนและนี่ก็คือซีรีส์รีวิว ID ตอนที่ 13 ของเราแล้วนะฮะ ก่อนอื่นเนี่ยก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะกดไลค์ให้กับคลิปนี้ และกด Subscribe ให้กับช่อง Lakoi Play หน่อยสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด sub นะ จะได้รับการแจ้งเตือนเวลาอัพคลิปใหม่ด้วยนะฮะถ้าเกิดกดกระดิ่งไว้นะสำหรับวันนี้เนี่ยเป็น ID ที่ค่อนข้างแตกต่างกับ ID อื่น เพราะว่าเราคัดมาเองนะฮะก็คือ ID ของคุณ Sento นะฮะ AR44 เท่านั้นเองครับ น้อยที่สุดที่เคยรีวิวมานะฮะ โดยที่มีคำอธิบายว่าถ้า raiden ออกจะทำผมสีม่วง โอ้โห อวยพรขอให้ได้ขอให้โดนเลยนะฮะ อยากเห็นคนทำผมสีม่วงนะฮะ ก็สำหรับตอนนี้เนี่ยการรีวิว ID เนี่ยผมปิดรับฟอร์มในเว็บแล้วนะฮะ แล้วก็ปิดรับทาง Discord แล้ว เพราะว่าตอนนี้คิวยาวมาก ตอนนี้มีคนลงชื่อมามากกว่า 50 คนนะ คือถ้ารีวิว 50 ID นี้ ได้อีก 2 เดือนอะไรเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวฝากทุกคนไปกดไลค์เพจ Facebook Lakoi Play ไว้นะครับ เพราะเดี๋ยวจะไปเล่นกิจกรรมในนั้นแทน แล้วก็อาจจะเป็นแบบสุ่มผู้โชคดีมารีวิว ID อะไรแบบนี้เนาะในอนาคตนะครับ เพราะว่าไม่สามารถทำให้ทุกคนที่มาต่อคิวแล้วได้จริงๆนะฮะโหเยอะมากเลย ทีนี้เอามาดู ID นี้กันก่อน ID เนี้ยมันเป็นผมว่าเป็นตัวอย่างที่ดีมากของคนที่ AR ยังไม่ถึง 45 นะครับ ว่าควรจะโฟกัสอะไรและปั้นตัวไหนดีไปทางไหนดีอะไรอย่างเงี้ย ก็ฝากคลิปนี้สำหรับคนที่ AR ประมาณเนี้ยทุกคนเลยนะครับ ซึ่งหายากเหมือนกันนะ ส่วนใหญ่ที่ส่งเข้ามาเนี่ยจะเป็น 50 บวกแล้วเลย สำหรับ ID AR ประมาณนี้เนี่ยยังไม่ต้องโฟกัส Spiral Abyss ก็ได้นะครับ คือทำให้ตัวละครเก่งขึ้นเรื่อยๆ ก็น่าจะพอแล้ว แล้วก็พยายามหาทีมเซตไว้อย่างน้อย 2 ทีม เพื่อที่เราจะได้ไปลง Abyss ในอนาคตนะครับ แล้วก็สามารถมองตัวละครใหม่ในอนาคตที่กำลังจะออกมาเผื่อเอามาเสริมได้ด้วย ดูกัน ID นี้มีอะไรบ้างนะครับ ID นี้เนี่ยก็ผมว่าค่อนข้างใหม่เลยแหละ เพราะตัวละครยังน้อยๆอยู่เลยนะเบนเน็ตยังไม่มาเลย ก็เป็นไปได้ว่ามาเล่นทีหลังตอนที่ คือเปิดไม่ได้ตู้เบนเน็ตว่ากันเถอะ แต่มีปู่จงนะครับโอ้โห ID ใหม่ๆมีปู่จงนี่รู้สึกอุ่นใจมากเลยนะ มีน้องคลีนะฮะเป็น 5 ดาว 2 ตัวนะครับ แล้วก็เป็น 4 ดาวแบบแหว่งหน่อย ดูอาวุธดีกว่า อาวุธมีหอกเฟวเนียสเวล 80 ที่ให้จงหลีถืออยู่ สมุดโดโดโคเทลส์เวล 70 หยันเฟยถืออยู่ โอ้แปลว่ามาเล่นทันอีเวนต์นี้นะเนี่ย อีเวนต์นี้น่าจะอยู่ประมาณ patch ก่อนหน้านี้ประมาณ 2 patch 3 patch เนอะ ได้ดาบอันนี้ดาบครับ เฮ้ยดาบมีดาบนี้ด้วยเหรออ๋อแต่ดาบนี้ไปสำรวจทีหลังก็ได้นี่ โอเคมีอาวุธ4ดาวหลายอย่างแต่ก็ดูแบบไม่ได้มีครบนะขาดไปเยอะเลย ID นี้เราต้อง match อาวุธกับตัวละครดีๆเลยแหละถ้าจะดึงประสิทธิภาพ ออกมานะ โอเค AR44 เนี่ยเวล max จะอยู่ที่ 80 อยู่นะผม คือถ้าเราจะอัพตัวไป 90 ได้เนี่ยต้องเป็น AR 50 นะครับ อย่างตอนนี้มันยังไม่ได้นะ ยังขึ้นไม่ได้ มันจะยังตันที่ 80 อยู่ แต่อย่างพวก 70 เนี่ยอัพเป็น 80 ได้นะ
あれ？
แร่อาวุธเหลือเยอะแค่ไหนขอดูก่อน แร่อาวุธเหลือ 200 กว่า ก็ไม่เยอะมากนะ ก็ อย่าลืมขุดแร่เพิ่มนะครับ คือเกมเนี้ยเราสามารถทำแร่อาวุธได้วันละ30 ชิ้นนะครับแร่อันนี้นะ แล้วตอนนี้เนี่ยในตัวเกมเนี่ยมีที่เก็บแร่ให้ เดี๋ยวไว้ผมจะทำคลิปเทคนิคเก็บแร่ให้ แต่ว่ามันเพียงพอที่จะทำแร่อาวุธแบบอันใหญ่สุดเนี่ย30 ชิ้นต่ออันโดยที่แร่อาวุธเราไม่ลดลงเลยนะครับหมายถึงไอตัวคริสตัลอะ ไอตัวคริสตัลอะเป็นบวกหลังจากที่เราเดินเก็บทั้ง map แล้วก็มาทำแร่แต่ว่ามันต้องใช้เวลาเดินเก็บหน่อยแหละ แต่ก็คุ้มนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้อาวุธ ID เราเนี่ยโอ้โหเวลขึ้นเร็วมาก ID นี้เนี่ยด้วยความที่ตัวมันยังน้อยๆมากเนี่ยผมไม่แนะนำให้ปั้นทุกตัวนะ ผมแนะนำให้เลือกตัว DPS มา 2 ตัวก่อนที่เป็นคนละธาตุกัน แล้วปั้น 2 ตัวนั้น อย่างเช่น ตัว DPS ไฟที่มี damage เนี่ยและมีอาวุธด้วยเนี่ยก็เป็นหยันเฟยกับน้องคลี ซึ่งผมอยากให้คุณเจ้าของ ID เลือกระหว่าง 2 ตัวนี้ว่าจะเล่นตัวไหน แต่ดูจากการใส่ของตอนนี้เนี่ยผมเข้าใจว่าเจ้าของ ID เลือกตัวนี้นะ เลือกหยันเฟยนะ เอาจริงเลือกตัว 5 ดาวก็ได้นะครับ <laughs> คือตัวนี้เปลี่ยนได้แหละเพราะว่า talent เนี่ยก็ยังไม่ได้อัพมาเยอะ อันนี้ยัง 322 เอง น้องคลีเนี่ย talent ดีกว่าอีกนะ talent เวล6นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าโยก artifact มาก็เล่นได้ เพราะว่า 2 ตัวนี้เป็น ธาตุเดียวกัน อาวุธก็เหมือนกัน
よいしょっと。
แล้วก็เทคนิคการเล่นก็ยังคล้ายๆกันด้วยก็คือตีตีชาร์จตีตีตีชาร์จตีอะไรอย่างเงี้ย
うん。うん。うん。
แล้วก็เล่นคู่กับตัวน้ำแต่ผมคิดว่า ซิงชิวพร้อมไหมเนี่ย ซิงชิวเวล40 ถือดาบ 3 ดาว โอ้โหนี่ เอามาแปะน้ำอย่างเดียวเลยแต่ไม่มี damage เลย แต่ผมชอบนะเนี่ย ผมชอบแบบอัพดาบ 3 ดาวที่มันมี Energy Recharge อะเจ๋งดี Energy Recharge ตั้ง 180% จงหลีเวล 78อ่ะ
花と酒を手に景色を堪能しようとしたの。
ถ้าเป็นผมนะ ผมจะปั้น1ใน2ตัวเนี้ย แล้วถ้าเป็นผมเป็นพวกชอบตัว
あれ？
5 ดาวมากกว่า ผมจะเลือก
どの子どこ？
น้องคลีนะ ถ้าเป็นผมนะ แต่ว่าคุณเจ้าของไอดีเลือกแล้วแต่เลยนะ ผมว่าเหยียนเฟยก็ไม่ได้น่าเกลียด
よいしょっと。
ไม่ได้ด้อยกว่าน้องคลีเยอะ อยู่ที่สไตล์การเล่นด้วยเหยียนเฟยบางทีมันดู smooth กว่าด้วยซ้ำบางคนจะชอบเหยียนเฟยมากกว่านะครับ
よいしょっと。
ทีนี้อีกตัวหนึ่งเป็นตัวอะไรดี
うん。
อีกตัวหนึ่งที่เป็น DPS ได้ใน ID นี้
うん。
ถ้าสมมุติว่าเราจะปั้น 2 ทีม ถ้าดูคร่าวๆที่มีเลยนะ ก็จะเป็น หนิงกวงนะครับ ไม่ก็เป็นเซียงหลิงนะ เซียงหลิงคืออะไร เซียงหลิงคือเอามาเล่นเป็นทีมแบบทีมผสมธาตุบ้าบอ กับหนิงกวงคือเล่นทีมดินได้กับจงหลี แต่อย่างหนิงกวงเนี่ยปัญหาคืออาวุธมันอาจจะชนกับเหยียนเฟยนะ เออแต่มีเดอะวิสิตได้นะ เอาเล่มไหนดี ผมว่าถ้าเป็นหนิงกวงเนี่ย เอาเล่มแดงเนี่ยมาให้หนิงกวงแล้วเอาวิสิตไปให้ เหยียนเฟยถือก็ได้นะ เพราะว่าไอ้วิสิตเนี่ยมันจะมีอันนึงที่บวก EM ด้วย ถ้าเหยียนเฟยถือเนี่ยต่อให้บวก EM ก็มีประโยชน์เพราะว่ามันทำปฏิกิริยาธาตุแรงขึ้นไง มันจะใช้ประโยชน์ได้ทั้ง 3 อย่างเลย แต่ถ้าเอาหนิงกวงถือเนี่ยถ้ามันสุ่มได้อันเนี่ย ก็จะ กลายเป็นว่าตีเบาไปเลยช่วงหนึ่ง ตัวที่มีประสิทธิภาพที่จะเป็น DPS main หลักได้ใน ID นี้ก็คือจะมีตัวไฟตัวหนึ่งกับตัวดินตัวหนึ่งนี่แหละ แล้วก็ ถ้ามีหอกมีไหมเนี่ย โอเคมีแค่หอกครับ แต่ว่าปั้นเซียงหลิงเผื่อไว้ก็ดีนะครับ ปั้นนี่หมายถึงอัพเวล คือตอนนี้ยังไม่ต้องกังวลเรื่องการฟาร์ม Artifact ID นี้ AR ยังไม่ถึง 45 ยังไม่ต้องฟาร์ม Artifact เลยก็ได้นะครับ ก็เอาเวลาไปเก็บสมุดเวลเนี่ยว่างๆ ช่วงนี้เรซินเหลือก็ลงไออะไรอะเลไลสีฟ้า เก็บสมุดเวลไปแล้วก็ ว่างๆก็อัพ talent หน่อยก็ได้อย่างเงี้ยอัพ talent ให้มันเวล4เวล6ซึ่งไม่ได้ใช้สมุดเยอะนะครับ เตรียมเตรียมไว้ก่อน เตรียมเตรียมไว้ก็คือ AR45 เนี่ย เราจะได้พร้อมฟาร์ม Artifact นะ เดี๋ยวผมลอง จัดทีมให้ ID นี้เปิดโถด้วย เล่น Overload ไปก่อนก็ได้ เอาจริงตอนนี้ซิงชิวมันยังเวลน้อยเกินไป ผมว่าอย่างน้อยมีจงหลีน่าจะไม่ตายแล้วแหละแต่ประเด็นคือถ้าเกิดขึ้น AR 45เมื่อไหร่อะ damage มันอาจจะไม่พอที่จะเคลียร์ดัน artifact ให้ได้ไวๆ ซึ่งอันนี้สำคัญนะ คือผมแนะนำให้ทุกคนที่ถึง AR 45 แล้วอะฟาร์ม artifact ทันทีให้กับตัว DPS หลักนะครับ อย่างน้อย 1 เซตต้องมีนะ อย่างเช่น ID นี้เนี่ย ถ้าเกิดเลือกว่าจะเป็นโอเค เราจะทำตัวไฟก่อน เพราะว่าตัวดินผมว่าเดี๋ยวค่อยทำก็ได้ เอาตัวไฟให้เสร็จก่อนทำหนึ่งตัวก่อน ตัวเดียว ตัวเดียวเท่านั้น ผมแนะนำให้ลงดันไฟก่อนอะ ดันเนี้ย แล้วหา artifact เซต4ไฟเต็มๆให้คลีหรือให้เหยียนเฟย ซึ่งแน่นอนว่ามันใส่กับเซียงหลิงได้ด้วยนะ อีก choice หนึ่งของ ID นี้เพราะว่าเจ้าของ ID มีคอมเมนต์มาว่าจะเปิดท่าน raiden นะ ก็ขอให้ได้ท่าน raiden ทีนี้ ID เนี้ยถ้าได้ท่าน raiden มา AR 45 ถ้าอวย raiden ก็สามารถไปยัดฟาร์ม Artifact เซตนี้แบบรัวๆ ได้เลยนะครับเซต Emblem นะ ฟาร์มรัวๆจนกว่าจะได้ full set ได้เลยนะ เพราะว่า Artifact full set สำคัญมากในการ boost ตัวละครขึ้นมาหลังจาก AR 45 นะครับ และถ้าฟาร์มไม่ไหวก็ลง co-op เลย ผมว่าเอาจริงฟาร์มดันเนี่ยอาจจะง่ายกว่าด้วยซ้ำเพราะว่าถ้าดันไฟอ่ะเรามีแต่ตัวไฟเราตีไม่ได้ แต่ถ้าดันเนี่ยมันเป็นดันไฟเราอย่างน้อยเรามีแนวโน้มจะตีได้มากกว่า แล้วถ้าสมมุติ ID เนี่ยได้ท่าน raiden มาเนี่ย ก็ เอามาเล่นกับใครดีอะ อย่างน้อยมีท่าน raiden กับจงหลีอยู่ทีมเดียวกันก็น่าจะปลอดภัยระดับหนึ่งนะ มี raiden จงหลี ซาร่าก็อาจจะอัพแค่สัก 60อะ50 60อย่างเงี้ย แล้วก็อัพแค่ talent อันเนี้ยอัพแค่ talent ไอ skill ท่าเนี่ย เอามาเล่น buff ท่าน raiden shogun นิดหน่อยได้นะแล้วก็มีเป่ยโถอยู่แล้ว ซึ่ง คือเป่ยโถมันเวลเยอะไงผมก็ไม่อยากให้เอาทรัพยากรไปอัพตัวเวลน้อยเยอะ ก็คือเอาเป่ยโถเนี่ยเล่นคู่กับ raiden ไปก่อนก็ได้ ถึงแม้ว่า skill ulti มันจะใช้กับ raiden ไม่ได้ก็ตาม แต่มันก็อย่างน้อยมันปั๊ม resolve ให้ raiden ได้ แล้วก็ ให้ตัวอื่นตีแทนอะ <laughs> นึกออกปะคือเป่ยโถกด burst แล้วให้จงหลีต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 ิดสายฟ้าแล้วพอ burst เป่ยโถจะหมดหรืออะไรเงี้ยก็ค่อยเอา raiden มาฟันต่อก็ได้เหมือนกันเป็นตี้สายฟ้าไป
手合わせならい。
เพราะฉะนั้น ID เนี่ยก็จะมี2ตี้ก็คือตี้ไฟกับตี้สายฟ้าใช่ไหม ใช่ผมว่าอันนั้นก็เป็น way ที่ดีเหมือนกัน อันนี้ตีต่างว่าเจ้าของ ID จะเปิด raiden นะ ก็ดีเหมือนกันแล้วก็หอกเรื่องอาวุธเนี่ย ตรงนี้ก็ยังขาดแคลนอยู่ก็อย่างสมุดเล่มเนี่ยผมแนะนำให้อัพขึ้น 80 เลยนะ เพราะผมคิดว่าเป็นเล่ม damage หลักที่น่าจะใช้อีกนานอ่ะ เนี่ยผมแทบอยากจะกดให้เลยเนี่ย อันนี้ก็น่าจะมีครบแล้ว ผมอยากจะกดให้เลยเนี่ย แต่มันไม่ครบนะ <laughs> ก็อย่าลืมนะอัพอาวุธที่จะใช้ยาวๆอ่ะอัพ 80 ไปเลยนะ เล่มเนี่ยผมแนะนำ80 ไอ้ดาบเนี่ย ผมว่าไม่ต้องเดี๋ยวรอใช้ดาบอีเวนต์ดีกว่า เดี๋ยวรอดาบปลาออกมา แล้วเอาดาบปลามาให้เป่ยโถถือดีกว่า โอเคนะ เพราะดาบปลาก็ดีกับเป่ยโถเหมือนกัน มันบวก damage ของ Elemental Burst นะครับ อันนี้ทิ้งไว้ 70นี่แหละ อันนี้ก็ทิ้งไว้นะ อันนี้ทิ้งไว้ อันนี้ก็ทิ้งไว้ได้ ถ้า raiden shogun มาก็จะมีหอกปลา อย่าลืมไปตกปลาหาหอก The Cat ด้วยนะครับ เอามาเตรียมไว้ให้ท่าน raiden เลยนะ แล้วก็ที่ผมจะเสนอคืออย่าง ID เนี้ย ถ้าจะเปิด raiden นะ ซิงชิวเนี่ยถือดาบ3ดาวเนี่ยมันอาจจะเบาๆ แต่เชื่อไหมครับว่าเดี๋ยวนี้ซิงชิวถือดาบนี้ได้นะ ถ้าเกิดมีท่าน raiden นะ เพราะว่าเอามาเล่นคู่กันตลอด ท่าน raiden เนี่ยจะแปะสายฟ้าใส่มอนตลอด แล้วก็ไอซิงชิวเวลามันใช้ดาบเนี่ย มันบวก attack เปอร์เซ็นต์ซึ่งก็ดีใช่ไหม มันจะทำให้ดาบน้ำแรงขึ้นนะ สิ่งที่เสียไปคือ energy recharge ซึ่งท่าน raiden shogun เนี่ยจะมาทดแทนเรื่องนั้นคือให้ raiden ฟันเติมพลังงานให้ซิงชิวแทน แล้วก็ สามารถอัพดาบเนี่ย จัดเต็มให้ซิงชิวได้เลยนะ จะได้มีอาวุธ 4 ดาวใช้นะ โอเค ประมาณนั้น เพราะฉะนั้น priority แรกของ ID นี้ ผมสรุปให้นะ เพราะผมก็พูด เหมือนพูดกับตัวเองมาเยอะนะ priority แรกก็คือจัด 1 ทีมให้ full ก่อน จัดตัว DPS พูดว่า 1 ทีมก็ดูเยอะไป เอา 1 ตัวให้ full ก่อน ซึ่งเจ้าของ ID เลือกได้เลยครับ ว่าจะเอาเป็นตัวไฟก่อน หรือ raiden ก่อน อย่างช่วงนี้เนี่ย ถ้ายังไม่เปิด raiden อ่ะ ผมก็แนะนำให้เลือกตัวไฟมา 1 ตัว แล้วก็ตอนนี้มันก็ 44 ใกล้ 45 แล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นยังไม่ต้องฟาร์ม artifact เลือกตัวไฟมา 1 ตัวแล้วอัด talent ก่อนได้ อัด talent ให้เต็มก่อน หรืออัดอาวุธให้เต็มก่อน หรือช่วงนี้ก็แค่ไปสะสมสมุดเวลก่อน ไปสะสมสมุดเวลเพราะเดี๋ยวเปิด raiden ได้ก็ต้องใช้อยู่ดีสมุดเวล ID นี้ก็เห็นว่าหมดเหมือนกัน ยังไงก็ต้องใช้นะครับ ก็เลือกเอาจะทำอะไร แล้วก็พอถึง AR45 ปุ๊บ ไปลงดัน Artifact 1 ดันรัวๆเลือกระหว่างดันไฟกับดันใหม่ ถ้าเป็นดันที่ยืดหยุ่นกว่าน่าจะเป็นดันใหม่ ดันใหม่เนี่ยนอกจากจะได้ Artifact ให้ raiden แล้วเนี่ย ยังจะได้ให้กับ เป่ยโถก็ใส่ได้ ซิงชิวก็ใส่ได้ เซียงหลิงก็ใส่ได้ เท่ากับว่าฟาร์มดันเดียวเนี่ยมีโอกาส จัดเซต artifact ให้ได้หลาย ๆ ตัวในดันเดียวเลย ทีนี้สำหรับ artifact ปัจจุบันผมอยากให้ดูด้วยนะ เพราะ artifact ปัจจุบันเนี่ยเจ้าของ ID นี้ก็จัดไว้ดีใช้เล่นนะ คือเหยียนเฟยตัวนี้เนี่ย crit rate crit damage อาจจะไม่ได้เยอะมากไม่ต้องซีเรียสนะ แต่พอดู artifact เนี่ยเห็นมันบวก 16 หมดเลยเห็นปะอันนี้บวก 10 ที่เหลือบวก 16 บวก 20 ซึ่งดีมากนะ ผมคิดว่า ID ที่ AR ยังไม่ถึง 45 เนี่ย ควรจะอัพ artifact ม่วงให้เต็มไปเลยแบบนี้ก็ได้นะ แต่ผมไม่แนะนำให้อัพบวก 20 แบบนี้นะ อย่างดอกไม้เนี่ย ผมมองว่าเสียของนะ ถ้าจะอัพบวก 20 เนี่ย อัพขนนกดีกว่ามันได้ attack ผมไม่แนะนำอย่างยิ่งให้อัพดอกไม้สีทองที่ออฟไม่เทพถึงบวก 20 นะ เพราะว่า HP ไม่ได้มีประโยชน์เท่าไหร่ด้วยเกมเนี่ย ดอกไม้เนี่ยถ้าเกิดมันออกมาแย่ๆแบบเนี้ย แค่สักบวก 8 ก็ควรพอแล้วบวก 12 นี่พอแล้ว ไม่อย่าให้ไปถึง 16 20 นะดอกไม้นี่เสียของมาก แต่ไม่เป็นไรอัพมาแล้วเก็บไว้นะ แต่หมวกเนี่ยดีนะ หมวกนี่ดีคือ ถ้าเป็นสีม่วงเนี่ยไม่ต้องสนออฟรองหรอกเอาออฟหลักนี่แหละ เพราะเราใช้ผ่านทางอยู่แล้วเนี่ย เอาออฟหลักนี่แหละเนี่ยดีเห็นปะ อันนี้ attack เปอร์เซ็นต์อันนี้ดี อันนี้จริงอัพเพิ่มได้ด้วยนะ ถ้าเกิดไม่พอใจอัพเพิ่มได้อีกบวก 12 ก็ได้นะครับ แล้วก็ขนนกนี่ก็ดีนะ ดีไม่แย่เลยนะ โอเค อย่างจงหลีเนี่ย โอ้โห ก็นี่เต็มเซ็ตก็โหดอยู่เนี่ย บวก HP กับ Noblesse โอ้โห แล้วบวก HP บวก Attack ใช้ได้เลยจงหลีตัวนี้แบบ แทงได้ยาวๆเลยอะเออ แทงให้เพื่อนฟาร์ม artifact ได้หมดเลย คือทีเนี้ยก็ขาดแค่ damage แล้วแหละ ID เนี้ย ผมเห็นมี artifact แปลกๆหลายชิ้นนะ เป่ยโถนาฬิกา EM มันเนี่ยก็ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ มันเหมือนบังคับให้ต้องไปเล่น แต่มันก็ไม่แย่เออ มันไม่แย่แต่มันก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เอาจริงนาฬิกาอันนี้ถ้าเกิด ถ้าเกิดไอตัว damage ไฟมันมีสล็อตเหลือใส่นาฬิกาก็คือเอาชิ้นนี้ใส่ได้ แต่ไม่เป็นไรไหนๆอัพบวก20แล้ว ใช้กับเปิดโถนี่แหละ เพราะว่าถ้าเล่นกับตัวไฟก็คือจะมี overload แล้ว overload ก็มันก็แรงจาก EM ระดับหนึ่ง นาฬิกาไอ้ดอกไม้นี่โคตรไม่คุ้มเลย หมวกนี่ก็พอได้ใส่ให้จงหลีก็ใช้พลางๆ ขนนกนี่ก็ไม่คุ้มแต่ก็อัพได้นะผมไม่ว่านะ แต่อัพเยอะไปหน่อย ผมคิดว่า 16 พอแล้ว แต่นี่เล่นอัพมาทัก 19 เลยนะ เยอะไปนิดนึง หมวกบวก attack นี่ก็อัพเยอะไปนะครับ ขนนกนี่ก็อัพเยอะไปเหมือนกัน แล้ว def บวก 24%นี่ใส่ให้อัลเบโดไหม <laughs> อ่ะคือ อันนี้ฝากไว้เพราะผมคิดว่าเดี๋ยวไปเผลอทำอีกในอนาคต คือถ้าเป็น artifact ที่ออฟรองไม่ดีเนี่ย อย่าอัพเยอะขนาดนี้นะ อัพไว้สัก 12 พอแล้วนะ ถ้าจะเอามาใช้พลางๆอ่ะอัพบวก12 พอแล้ว แล้วถ้าลงไม่ไหวเนี่ยก็ co-op นะผมบอกเลยนะ ช่วง AR45 เนี่ย ลงดัน artifact 90 ไม่ไหวหรอกส่วนใหญ่นะ ก็คือต้อง co-op รัวๆ หรือไม่ก็ต้องเรียกเพื่อนมาช่วยแบกอะ แต่คุ้มค่า เพราะว่ามันจะได้ฟาร์มเลยนะ เพราะเกมนี้คือแพ้ไม่เป็นไร แต่ถ้าชนะให้เพื่อนแบกชนะ เราก็ได้เหมือนเราเคลียร์เองถูกปะก็ได้ artifact 5ดาวใช้ผสมเรซินไอเม็ดใหญ่เข้าไปก็ได้ artifact 5ดาว 2 ชิ้นอยู่ดีนะ เฮ้ยแต่ ID นี้มี artifact 5ดาวเยอะเนี่ย แปล <laughs> ว่าไปแอบฟาร์ม artifact มาเยอะเนี่ย ผมไม่แนะนำให้ฟาร์มเยอะขนาดนี้นะก่อน AR 45 เพราะว่าเท่าที่ดูปริมาณสีทองเนี่ย น่าจะต้องสละชีพด้วยเรซินมาเยอะเลยอะซึ่งเอาเรซินนั้นนะไปเติมสมุดเวลเติมเงินก่อนดีกว่านะ เออไหนดูซิไหนๆฟาร์มมาเยอะแล้วมีอะไรดีๆบ้างไหมเนี่ย หมวก crit damage เออ อ๋อ แต่มันเป็นเซตนี้นี่ อาจจะผมว่าส่วนใหญ่น่าจะได้จาก weekly boss ใช่ไหม ได้จากบอสรายสัปดาห์ เหมือนจะไปลงดันไฟมานิดหน่อย แต่โอเคแหละ ดูคงไม่ได้เสียเยอะมาก แล้วก็ยังไม่ได้มีอะไรดีๆ ซึ่งไม่เป็นไรนะ ไม่แปลกใจนะครับ ไม่แปลกใจ อ่ะโอเค ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นโดยสรุปรีวิว ID นี้นะ การจัด Artifact ก่อนใน R45 เนี่ยคือจัดดีแล้วนะ คือเอาสีม่วงมาใส่เท่าที่ได้ แล้วก็อัพให้มันเต็มๆไป แล้วก็อัพตี้เดียวพอไม่ต้องเล่น 2 ตี้นะ คือก่อนใน R45 คือเนี่ย Artifact เต็มอย่างเงี้ย แค่1ถึง2ตัว 2 ตัวอะ2ตัว 2 ตัวก็พอละเป็น main DPS กับ sub DPS แล้วก็ตัว support ในตี้อ่ะก็คือใส่บวก0ไปก็ได้นะครับเนี่ยประมาณเนี้ยประมาณไอซูโค้ดเนี่ยแหว่งแหว่งอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ โอเคนะ แล้วก็
でも付き合おう。
เดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมสรุปว่าอะไรนะ ก็คือต้องไปหาอาวุธมาไปหาดาบปลา ดาบปลาอีเวนต์กับหอกอีเวนต์มานะครับ แล้วก็เอามาใส่ให้กับท่าน raiden หรือ เซียงหลิงก็ได้ ปั้นเซียงหลิงมาใส่หอกปลาก็ได้เอ้ยหอกเสียบปลาก็ได้
珍しく丘に長くいるせいか、
แล้วก็ดาบปลาเอามาแทนดาบ
少し慣れないな。
craft อันนี้นะ ก็จะได้ตัวเพิ่มแล้ว แล้วก็ค่อยๆฟาร์ม artifact ผมอยากให้โฟกัสการฟาร์ม artifact เยอะที่สุดหลัง AR45 หาเซตสีทองเต็มๆอ่ะ อย่างน้อยหนึ่งตัวแบบตัวเดียวพอ แล้วพอตัวนั้นน่ะได้เซตสีทองเต็มปุ๊บ ก็เลือกได้ระหว่างจะไปฟาร์ม artifact ให้อีกตัวหนึ่งตัวที่ 2 หรือไปทำอย่างอื่นนะฮะ ไปทำอย่างอื่นอย่างเช่น ฟาร์ม talent เพิ่ม
手合わせなら
ซึ่งเอาจริงหลัง
いつでも付き合おう。
AR45 ก็จะได้ดัน talent ที่คุ้มขึ้นด้วย ก็ไปฟาร์ม talent เพิ่มนะเพื่ออัพ1ตัวให้ full ก่อน แล้วพอ 1 ตัว full แล้วก็ค่อยๆไล่ไปตัว 2 3 ทีเนี้ยก็ต้องดูอาวุธแล้วว่าจะอัพไหนเป็นตัว 2 ตัว 3 ดี เพราะว่าอย่าง คือผมแนะนำซิงชิวนะ ผมแนะนำซิงชิว ถ้าเป็นผมนะตัว 2 ตัว 3 นะ ผมจะเอาซิงชิวมาเล่นดาบเนี่ย แล้วเล่นกับ raiden กับเซียงหลิงด้วย หรือไม่ก็ยังไม่ต้องปั้นเซียงหลิงก็ได้ เล่นกับ raiden กับตัวไฟพวกเนี้ย ก็เป็นเหยียนเฟย ลองนึกภาพเหยียนเฟยยืนตี แล้วมีตา raiden สับสับแล้วมีดาบน้ำซิงชิวเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงอะไรเงี้ย ก็ได้นะ เป็นแบบตีเฉพาะกิจ ช่วงนี้นะ รับรองสนุกสนานแน่นอน โอเค และนี่ก็คือการรีวิว ID ของคุณ Sento นะฮะ ก็หวังว่าจะได้ประโยชน์กันทั้งเจ้าของ ID และทั้งท่านผู้ชมคลิปนี้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาก่อนก็ขอลาไปก่อนนะฮะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบาย
短所鉄拳。